มองหาหัวฉีดสเปรย์ด้านเดียวอยู่หรือเปล่า นี่เลย อะไรนะ ให้น้ำไม่พอเหรอ งั้นเอาไปเลย เพิ่มไปอีก 2 หัว อะไรนะ น้ำก็ยังไม่พอเหรอ งั้นจัดเต็ม เอาไปเลย 3 หัว ซับแสงวิศวภัณฑ์ Technology for Life สวัสดีครับ ซับแสงรีวิววันนี้เชิญพบกับหัวฉีดสเปรย์เจ็ตยาวพร้อมฝาครอบ แบบ 1 หัว 2 หัว และแบบ 3 หัวกันครับ ทั้ง 3 แบบมาพร้อมฝาครอบ PVC ขนาด 4 หุน วิธีติดตั้งเพียงสวม สวม และสวมเข้ากับท่อ PVC ตามขนาด เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ทดสอบหัวฉีด ก่อนไปรับชมการทดสอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ลักษณะการจ่ายน้ำของหัวฉีดสเปรย์เจ็ตยาวนั้น น้ำจ่ายออกมาแบบพุ่งสูง ทำมุม 45 องศา และกระจายน้ำออกเป็นฝอยครับ แบบ 2 หัวจะมีหัวเพิ่มขึ้นมาอีก 1 หัว ทำให้สามารถจ่ายน้ำได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ แบบ 3 หัวสามารถให้น้ำได้รอบทิศทาง ครอบคลุมบริเวณมากขึ้น ความสูงที่เราใช้ทดสอบอยู่ที่ 1 เมตร รัศมีการจ่ายน้ำอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4 เมตรครับ ที่แรงดัน 1 บาร์ ปริมาณการจ่ายน้ำ เราจะนำมิเตอร์ก่อนและหลังทดสอบมาเทียบกันครับ แบบ 1 หัวใน 1 นาทีทำได้ 5 ลิตรต่อนาที คิดเป็นชั่วโมงอยู่ที่ 300 ลิตรต่อชั่วโมงครับ แบบ 2 หัว ใน 1 นาทีทำได้ 10 ลิตรต่อนาที คิดเป็นชั่วโมงอยู่ที่ 600 ลิตรต่อชั่วโมงครับ และแบบ 3 หัว ใน 1 นาทีทำได้ 14 ลิตรต่อนาที คิดเป็นชั่วโมงอยู่ที่ 840 ลิตรต่อชั่วโมงครับ สรุปผลการทดสอบดังนี้ครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่ขึ้นโชว์อยู่นี้ หรือจะสแกน QR Code เพื่อเข้าไปดูสินค้าอื่นๆของเราได้ที่ Shopee และ Lazada